สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนเดี๋ยวผมลืมเช็คเสียงนะขอเช็คเสียงก่อน นะครับ โอเค ชัดเจนดีเนาะ นะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้นะผมจะมา บอกเล่าบทความที่ลงเอาไว้ ในเพจนายแว่นลงทุนนะครับวันนี้เลยนะ ก็คือวันหยุดนะครับบทความวันหยุดนะครับ ว่า PTT นะปตท.นะ OR ด้วยนะครับ ตอนเนี้ยนาทีเนี้ย นะครับที่มันราคาลงมาเยอะๆเนี่ย เฮ้ยเราไปซื้อหุ้น ดีกว่าหรือเราลงทุน ทำปั๊มดีกว่านะครับ ก็ถ้าให้ผมดูตัว PTT ตอนนี้นะPTT ตอนนี้ราคาอยู่ที่ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่30บาทถ้วนนะครับ PTT นะ30บาทนะครับ ก็เรียกว่า ราคาก็ดูน่าสนใจเนาะ <laughs> ราคาใช้ได้เลยนะ ถ้าเทียบเป็นเงินปันผลนะครับเดี๋ยวผมดูนิดนึง PE 10 เท่านะครับก็ถือว่ากลางๆแล้วกันนะกลางๆนะครับโอ้ปันผล 7% นะ <laughs> 7% แล้วนะครับสมมติว่าผมกู้เงินแบงก์มานะได้ดอกเบี้ยสัก ผมไม่แน่ใจดอกเบี้ยธุรกิจ เห็นเพื่อนๆเขากู้กันได้ประมาณสัก 5% ถึง 6% นะครับ เอามาจ่าย เอาดอกเบี้ยของ PTT ไปจ่ายได้ไหม <laughs> น่าคิดไหม นะครับแต่ว่าทีนี้เรามาดูในเชิงเทคนิคกันว่า หมายถึงว่าในเชิงเปรียบเทียบนะครับว่า ถ้าเราทำปั๊มปตท.เองกับซื้อหุ้นปตท.หรือว่า ซื้อหุ้น OR ก็ได้นะแต่ว่าในนี้ผมจะเปรียบเทียบปตท.ก่อนนะว่าอันไหนดีกว่ากันนะ ต้องดูก่อนว่าปตท.เนี่ยถืออะไรบ้างนะเราซื้อแล้วเราเป็นเจ้าของอะไรบ้างนะครับ ก็ปตท.เนี่ยก็คือจะถือ หุ้น PTTGC นะครับ PTT OR หรือว่าหุ้น OR ของเรานี่เอง นะครับคือค้าปลีกน้ำมันนะ PTGC คือปิโตรเคมี นะครับ GPSC ก็คือ การผลิตไฟฟ้านะครับ แล้วก็ยังมีธุรกิจเกี่ยวกับ EV อย่างเช่นอรุณพลัสนะครับแล้วก็ยังเป็น มีธุรกิจ PTT EP นะครับก็คือ สำรวจ แล้วก็น้ำมันแล้วก็ผลิตก๊าซธรรมชาตินะรู้สึกว่าเขาก็เป็นเจ้าของหลายอย่างเนาะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเปรียบเทียบนะว่าเราจะซื้อปตท.กับ ซื้อหุ้นปตท.กับทำปั๊มเองสมมุติเรามีเงินเท่ากันแล้วกันสมมติว่าทำปั๊มเนี่ยต้องใช้เงินประมาณสัก20ล้านนะ ต่อปั๊มนะเรามีเงิน20ล้านเนี่ยเอาไปซื้อหุ้นดีกว่าหรือเอาไปทำปั๊มดีกว่านะ ก็ต้องมาดูความคาดหวังเรื่องทางกระแสเงินสดนะครับ ก็ความคาดหวังและกระแสเงินสดเนี่ยถ้าเราลงทุนในหุ้นปตท.นะครับ ตอนนี้หุ้นอยู่30บาทนะครับ แล้วก็มีค่า PE 10นะอย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็ PBV เนี่ยต่ำหนึ่งนะ <laughs> สินทรัพย์ที่เขามีเนี่ยเราซื้อตอนนี้ถูกกว่า คือเราได้เปรียบนะได้เปรียบนะครับ อัตราเงินปันผล 7% ต่อปีนะครับ ไม่ต้องบริหารธุรกิจอะไรเลยนะสมมุติเราลงทุน20ล้านเนี่ยเราได้ 7% นะเอาแบบไม่หักภาษีแล้วกันเนาะขี้เกียจคิดนะ คูณ 0.07 นะ ได้ปีละ 1.4 ล้าน ปีละ 1.4 ล้านแต่เราไม่ต้องบริหารนะ ไม่ต้องไปนั่งปวดหัวลูกน้องอะไรยังไงนะครับได้ปีละ 1.4 ล้านนะสมมุติว่าเราลงทุนอย่างเงี้ยสัก10ปีเราได้14ล้าน นะถ้ามันยังเป็นอย่างนี้นะราคาหุ้นตอนนี้ราคาหุ้น10ปีข้างหน้าผมก็ไม่แน่ใจแต่ถ้ายังปันผลอย่างเงี้ย เราได้14ล้าน ถ้าเราปันผลไปทบเนี่ย มันจะได้มากกว่านั้นเพราะว่าเราซื้อหุ้นเพิ่มเข้าไปไงทันใช่ไหมตามกฎ72นะ อ่ะทีนี้ถ้าเปิดปั๊ม PTT เองเป็นยังไงนะครับก็ เบื้องต้นเนี่ยปั๊ม PTT เนี่ยก็จะมีแฟรนไชส์นะลงทุนก็คือประมาณ 15-35 ล้านนะผมประเมิน20ล้านนะก็ใกล้เคียงนะครับ ไม่รวมค่าวางที่ดินนะครับ ซึ่งแต่ละทำเลเนี่ยก็อาจจะเพิ่มอีกหลายล้านนะ ถ้ารวมค่าสร้างปั๊ม ร้านสะดวกซื้อร้านกาแฟอาจจะต้องลงทุน 25-40 ล้านโอ้ก็สูงกว่าที่ผม ประเมินไว้พอสมควรนะครับ ขึ้นอยู่กับทำเลแล้วก็ขายน้ำมันได้ประมาณสัก 12,000 ลิตรต่อวันนะ 12,000 ลิตรต่อวันเนี่ยก็คือเราก็ต้องดูว่าตอนนั้นน้ำมันลิตรละเท่าไหร่เนาะเราก็จะได้เงินมาเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูความเสี่ยงนะครับทั้งสองแบบนะ แบบแรกซื้อหุ้นปตท.นะครับซื้อหุ้นปตท.เนี่ยก็ราคาผันผวนไม่ค่อยมากนะครับ ก็นักลงทุนก็อาจจะต้องติดตามตลอดแต่ว่าไม่ต้องไปบริหาร <laughs> ซื้อแล้วก็อาจจะนอนกระดิกเท้าอยู่กับบ้านอะไรอย่างเงี้ยรอรับเงินปันผลนะ แล้วก็สามารถขยายได้นะครับถ้าต้องการลดความเสี่ยงนะ ก็สามารถขายได้โทษทีถ้าต้องการลดความเสี่ยงสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยแม่เราไม่อยากเสี่ยงหรือว่า หุ้นมันขึ้นมาสักนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็อาจจะขายได้นะ แต่เปิดปั๊มเนี่ยแน่นอนคุณขายปั๊มไม่ได้ นะครับจะต้องบริหารคนจะต้องทำสต็อก จะต้องดูแลบัญชีจะต้องบริหารลูกค้าคุณจะมีอะไรให้ทำอ่ะชีวิตไม่ว่างเปล่าแล้วกันพูดง่ายๆเนาะ แล้วก็มีความเสี่ยงเกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภคการแข่งขันที่สูง นะครับมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเป็นค่าใช้จ่ายประจำ แล้วก็ราคาน้ำมันขึ้นลงเกี่ยวกับสต็อกน้ำมันที่คุณสั่งมา นะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงถ้าสมมุติว่าน้ำมันลงแล้วสต็อกเหลือนี่คุณขาดทุนเลย คุณจะต้องมีเขาเรียกมีความเชี่ยวชาญในการบริหาร นะต้องมีความเก่งนะแต่ว่าคนที่ทำปั๊มเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาคงไม่เอาเงินสดมาทำหรอกเนาะ <laughs> คงมีน้อยอ่ะน้อยคนโทษทีนะครับ น้อยคนที่จะเอาเงินสดมาทำนะก็คงผมคิดว่าคงจะกู้แบงก์อะนะครับซึ่งก็สมมุติคนที่มีที่ดินอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะเพิ่มมูลค่าให้ที่ดินตัวเองเนี่ยผมว่าก็น่าสนใจนะ ทีนี้ผลตอบแทนเทียบกับค่าใช้จ่ายนะครับ หัวข้อต่อมานะ ก็คือหุ้นปตท.เนี่ยปันผล 7% ใช่ไหมลงทุนในธุรกิจมีก็ดูแล้วมีอัพไซด์ นะครับแต่ว่าก็เราก็ต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มต้นลงทุนในธุรกิจพลังงานสะอาดนะครับอย่าง GPSC ใช่ไหมไฮโดรเจนนะไฮโดรเจนนะครับพลังงานไฮโดรเจน แก๊ส EV Charging Station นะครับ ผ่าน PTT Oil and Retail หรือ OR นะครับแล้วก็ไอตัวธุรกิจที่น่าสนใจของเขาคือ Cafe Amazon นะ กำไรดีกว่าน้ำมันเยอะนะครับ อ่ะทีนี้เปิดปั๊มนะเปิดปั๊มเนี่ยผลตอบแทนเทียบค่าใช้จ่ายก็คือธุรกิจน้ำมันจริงๆแล้วมาจิ้นมันน้อยนะครับ โทษทีนะผมยุ่งไปหน่อย <laughs> จริงๆธุรกิจน้ำมันเนี่ยมาจิ้นมันน้อยนะครับ คือเปอร์เซ็นต์แค่หลักเดียวนะ หลักเดียวแล้วก็ เขาเรียกว่าแต่ว่าสัดส่วนที่เป็น non oil เนี่ย margin ดีนะครับก็คือ ตัวพวกร้านกาแฟพวกพื้นที่เช่านะครับรายได้ก็จะขึ้นอยู่กับ ทำเลและยอดขายนะครับ ก็ระยะเวลาต้นทุนคืนทุนเนี่ยขึ้นอยู่กับยอดขายพื้นที่เช่าโปรโมชั่นอะไรต่างๆในที่เราจะต้องบริหารจัดการเองเลยนะ ทักษะในการบริหารจัดการเนี่ยนะก็คือถ้าซื้อหุ้น PTT คุณก็ไม่ต้องใช้ทักษะอะไรมาก <laughs> จริงๆก็คือมีทักษะในการเลือกแหละเลือกหุ้นแต่พอคุณเลือกแล้วเนี่ย มันก็คือไม่ต้องไปดูแลกิจการอะไรนะ แล้วก็จริงๆ ถ้าคุณไม่อยากจะซื้อ PTT ตัวเดียวคุณกระจายไปซื้อ OR ก็ได้อะไรก็ได้นะที่อยู่ในเครือเขาก็ได้ถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจ ทางด้านนี้โดยที่ไม่ต้องไปทำเองนะครับ ส่วนการเป็นเจ้าของปั๊มเนี่ยโอ้คุณต้องมีความรู้ด้านธุรกิจคุณจะเป็นคนที่ active เลยแหละนะ ไม่ใช่นอนสบายๆอะไรเงี้ย นะครับ ต้องบริหารสต็อกต้องจัดการคนต้องจับจังหวะในการสั่งน้ำมันจับจังหวะตลาดอะไรอย่างเงี้ย ต้องดูแลใกล้ชิดนะครับซึ่งก็ มันก็อาจจะเหมาะกับคนที่เขาเรียกว่าเป็น workaholic ก็คือชอบทำงานอยู่เฉยๆไม่ได้บางคนอยู่เฉยๆไม่ได้นะไม่ใช่อะไรนะผมลองอยู่เฉยๆแล้วผม เป็นนักลงทุนลองอยู่เฉยๆก็พบว่าค่อนข้างน่าเบื่อ นะครับอ่ะทีนี้ ในบทความถึงตอนสุดท้ายละข้อแนะนำนะครับและข้อสรุปนะ ก็ถ้าเราเน้นความปลอดภัยลงทุนน้อยต้องการขยายได้แบบ passive ต้องการขายได้ไม่ใช่โทษทีต้องการขยาย คือสามารถที่จะขายได้นะเวลาที่แบบหรือว่าเราต้องการรวยแบบ passive เนี่ย การซื้อหุ้น PTT เนี่ยเป็นทางเลือกที่เหมาะนะครับ ไม่ต้องใช้ทักษะอะไรเลยในการบริหารเลยแค่ทักษะในการเลือก แต่การเปิดปั๊มปตทเนี่ยคุณก็จะได้ ร้าน PTT พร้อมกาแฟนะครับ ร้านกาแฟ Amazon แล้วก็ถ้าสมมุติคุณมีที่ดินอยู่แล้วไม่ต้องไปเช่าที่ดินเนี่ย โอ้โหอันนี้คือดีมากเลยนะเพราะว่าคุณจะเพิ่ม value add ในที่ดินของคุณแน่นอนที่สุดนะครับแล้วก็การเปิดร้านปล่อยเช่าอะไรเงี้ย จริงๆ margin ดีมาก นะไม่ใช่ไม่เลวเลย แล้วก็เป็นคล้ายๆออกแนวเสือนอนกินนะครับเพียงแต่ว่าคุณต้องมีทักษะในการบริหาร ทั้งพื้นที่ทั้งปั๊มทั้งการจัดโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะ โดยสรุปแล้วเนี่ยทั้ง2อย่างก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเราชอบแบบไหนอะไรยังไง นะครับขึ้นอยู่กับเราเนาะเดี๋ยวผมจะมาสรุป short cut อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าขออนุญาต tie-in หนังสือก่อนนะครับ ก็หนังสือแนวคิดลงทุนให้ประสบความสำเร็จนะครับ1ชุดมี4เล่มราคา499นะครับ แถมสิทธิ์เข้ากลุ่มเรียนหุ้นฟรี1สิทธิ์นะครับในหนังสือชุดนี้ก็จะมี บันทึกลับเซียนหุ้นพันล้านแนวคิดทำฟาร์มหุ้นปันผลแนวคิดฟาร์มหุ้นเติบโตและเศรษฐีหุ้นในเขตเมืองร้อนนะครับ ได้สิทธิ์เข้ากลุ่มเรียนหุ้นเบื้องต้นนะขีดเส้นใต้ว่าเบื้องต้นฟรี1สิทธิ์นะครับ ก็เป็นอีบุ๊กนะครับ อยากสนับสนุนเพจ ชอบให้ทำคอนเทนต์อะไรยังไงคอมเมนต์มาหรือว่าสั่งซื้อหนังสือเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับหรือ สมัครสมาชิกเลี้ยงกาแฟผมจะมีคลิปที่เจาะลึกให้นะครับสำหรับสมาชิกมีแก้วเล็กแก้วใหญ่แก้วใหญ่ละ50แก้วเล็ก50บาทนะครับก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันก็ได้นะก็ช่วยกันนะครับเพื่อผมจะได้ทำคลิป ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะ ทีนี้สรุปนะครับผมสรุปนะอันนี้เป็นมุมมองที่เรียกว่า short cut ก็แล้วกันนะครับผมคิดว่าการซื้อหุ้นปตท.ตอนนี้ ก็ดูพอสนใจน่าสนใจพอใช้ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ตลาดหุ้นไทยก็เรียกว่าไม่ได้อยู่ใน ช่วงที่ว่ามันกำลังร้อนแรงนะ อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะว่า เราซื้อแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า หุ้นมันมีขึ้นมีลงนะแล้วก็จิตใจเราก็อาจจะสั่นไหว นะครับถ้าเราซื้อในจำนวนมากๆสมมุติเราใช้เงิน30ล้านบาทเลย นะซื้อตอนนี้30บาทซื้อ1ล้านหุ้นนะครับ มันก็เป็นเงินที่แบบ อาจจะน้อยสำหรับคนที่มีเงินเยอะแต่ว่ามันก็เป็นเงินที่เยอะนะสำหรับผมที่เป็นเงินเยอะ ก็มันก็จะทำให้เรารู้สึก เวลาตอนนอนตอนคืนก็อาจจะนอนไม่หลับนะ <laughs> ถ้ามันลง นะแล้วถ้ามันขึ้นเราก็ดีใจมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะอารมณ์ของคนลงทุนแต่ถ้าเราปิดจอไปเลยไม่สนใจรอแต่เงินปันผลอย่างเดียวก็อย่างที่บอกนะก็คือได้ประมาณสัก ปีละล้านกว่าบาทนะครับล้านกว่าบาทก็อยู่ได้ตกอาจจะเฉลี่ยปีเดือนละแสนกว่าบาทนะก็พออยู่ได้หักภาษีแล้วอะไรก็อาจจะเหลือแสนกว่าบาทนะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดปั๊มปตท.เนี่ยก็ เราโอ้โหต้องใช้ทักษะเยอะเหมือนกันนะปวดหัวเยอะแต่ถ้าเรามีที่ดินเนี่ยอยู่แล้ว นะครับผมว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เพิ่มมูลค่าที่ดินของเรา แต่ว่าก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าที่ดินแต่ละที่เนี่ยมันสามารถเปิดปั๊มได้เลยไหมนะ อาจจะต้องไปปรึกษาหรือว่าไป ขอคำแนะนำจากทาง พนักงานนะครับที่เขาดูแลแฟรนไชส์ของปตท.นะครับ ก็ลองดูนะลองเลือกดูสำหรับคนมีเงินเหลือ <laughs> แต่สำหรับคนมีเงินน้อยนะไม่ต้องกลัว คุณเลือกลงทุนหุ้นได้เลยนะเพราะว่าคุณมีเงินแค่ 1,000 2,000 300 บาท300 บาทซื้อได้กี่หุ้น30 บาทซื้อได้10หุ้นต้อง 3,000 บาทอ่ะ 3,000 บาทซื้อได้100หุ้นละอะไรอย่างเงี้ย นะครับคุณลงทุนได้เลยแล้วก็หยอดกระปุกไปนะครับหยอดกระปุกไปถ้าอยากจะได้ความรู้เพิ่มก็มาซื้ออีบุ๊กข้างล่างนี้ชุดข้างล่างนี้ นะสนับสนุนกันนะครับ ก็ผมก็จะทำคลิปประมาณนี้นะก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบแบบนี้ช่วยกันคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับ ขอเป็นคำสุภาพ นะครับเพราะว่าหลังๆเริ่มมีคำไม่ค่อยสุภาพเข้ามาผมอาจจะต้องขออนุญาตบล็อก นะต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ไม่ได้อยากจะบล็อกเพื่อนๆนะต้องขออภัยนะ ชื่นชอบผมว่าตอนนี้ตลาดหุ้นไทยเป็นอะไรที่เย้ายวนใจสำหรับผมก็แล้วกัน <laughs> เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกให้ดี ถ้าเราเลือกไม่ดีเนี่ยเราก็อาจจะ มีปัญหาที่หลังได้นะ ซึ่งต้องดูให้ดีแหละนะต้องเจาะลึกข้อมูลพอสมควรนะครับแต่ว่า มันเข้าไปอยู่ในโซนที่เรียกว่าง่ายขึ้นละ นะครับไม่ได้ยากเย็นแต่สำหรับคนที่ติดดอยเนี่ยจะรู้สึกไม่ดีนะครับ ผมเองก็มีนะตัวดอยผมมีทั้งตัวดอยและตัวเขียวนะครับ คนที่ติดดอยเนี่ยจะรู้สึกไม่ดีนะครับแต่ว่าคนที่ ไม่ได้ดอยแล้วมีเงินสดตอนนี้ จะรู้สึกดีดานะเพราะผมเองก็มีเงินสดผมโชคดีที่ขายเงินสดออกมาก้อนหนึ่ง ก็หลายล้านอยู่นะครับขายออกมารออยู่ยังไม่ได้ซื้อเลย <laughs> มีเพื่อนผมถามผมทำคลิปนู่นคลิปนี่ไปมีเพื่อนถามพี่ซื้อตัวนี้ยังซื้อตัวนี้ยังผมบอกเลยผมยังไม่ได้ซื้อ อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งรีบ <laughs> และอีกอย่างหนึ่งคือ ไม่ใช่ว่ามาซื้อตาม แค่คำพูดอะไรอย่างเงี้ยตามคำพูดของใครสักคนกันแล้วกันหรือกลัวเพราะคำพูดของใครสักคนอย่าไปทำแบบนั้นนะครับเราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเราเองนะ คือเราต้องไปศึกษาว่าทำไมเราถึงซื้อ สมมติว่าเราตัดสินใจจะซื้อเนี่ยทำไมเราตัดสินใจจะซื้อคุณก็ต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้ หรือว่าตัดสินใจจะคัดลอสทำไมเราจะคัดลอสเราจะคัดลอสตัวนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณตอบคำถามตัวเองได้เนี่ยมัน ไอข้อมูลที่คุณมาเสพอะไรพวกนี้มันก็เป็นแค่ ตัวช่วยนะที่ทำให้เราการตัดสินใจของเราเท่านั้นเอง <laughs> ไม่ได้เป็นตัวหลักตัวหลักคือเราจิตใจของเรานะจิตของเรานะที่จะต้องเป็นตัวหลัก โอเคครับคลิปนี้เท่านี้หวังว่าคงได้ประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับสวัสดีครับ